มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับ สว่านไร้สายยี่ห้อ New bolic พี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ จากเดิม สี่สิบแปด โวลต์วันนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่ตัวนี้ ห้าสิบเก้า โวลต์พี่เราเพิ่มความแรงขึ้นมาอีกนะพี่นะแต่ราคาก็คงเดิมพี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ทั้งหมดเลยนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผมเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวนะพี่นะ เรามาดูข้อมูลที่เป็นจริงของ สว่านไร้สาย New bolic ของแท้นะพี่นะ ข้อมูลเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะพี่นะ นี่เป็น New bolic พี่ ห้าสิบเก้า โวลต์ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดพี่นะเป็นมอเตอร์พี่ข้างในเป็นมอเตอร์พี่นะไม่ใช่แปรงถ่านครับผม ตัวนี้สามารถรองรับแบต สี่สิบแปด โวลต์หรือว่า สิบแปด โวลต์รองรับได้พี่มาดูมาดู สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้ก็รองรับได้นะพี่นะถ้าพี่มีอยู่ที่บ้าน สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้รองรับได้พี่ อ่ะรองรับได้ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวานะพี่นะปรับช้าเร็วอยู่ตรงนี้พี่นะ เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนปรับมาตรง ตรงนี้พี่ให้มันตรงนะพี่นะอันนี้ สี่สิบแปด โวลต์รองรับได้พี่ นี้ สิบแปด โวลต์พี่ สิบแปด โวลต์ก็รองรับได้พี่ตัวนี้ สมมุติว่าพี่มีที่บ้าน สิบแปด โวลต์ ยี่สิบแปด โวลต์ สามสิบแปด โวลต์สว่านตัวนี้รองรับได้พี่นะ นี้คือ ห้าสิบเก้า โวลต์พี่มาใหม่ล่าสุด New bolic ของแท้พี่สามารถปรับซ้ายขวาได้พี่นะปรับซ้ายขวาได้ครับผมถ้าพี่ต้องการล็อกก็ปรับมาตรงกลางพี่ จะกดไม่ไปเลยพี่นะ รุ่นมอเตอร์มาใหม่ล่าสุดพี่ สิ่งที่พี่จะได้ก็คือ ดอกเจาะปูนพี่ของแท้ อันนี้ตามท้องตลาดอยู่ที่สองร้อยบาทเรามาแถมให้นะพี่นะ อันนี้คือ บล็อกไอว่านะพี่นะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะพี่นะ ใส่อย่างนี้พี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูพี่นะ ใส่พี่พี่ต้องการปรับซ้ายขวาปรับหมุนตรงนี้นะพี่นะหมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้พี่อ่ะ อ่ะเอาออกอย่างนี้พี่นะไม่ยากตัวนี้ วิธีใส่ก็ใส่อย่างนี้พี่นะ อ่า พี่ต้องใส่บล็อกอย่างนี้นะพี่นะ เราจะสาธิตให้ดูให้หมดเลยพี่นะ อ่า อันนี้ไขควงนะพี่นะก็ใช้กับดอกเล็กพี่ ใช้กับดอกเล็กพี่ตรงนี้ ใส่กระดอกเล็กนะพี่นะตัวนี้ไขควงครับผม ดอกสว่านครับพี่ เราจะสาธิตให้ดูพี่ดอกเจาะปูนพี่สังเกตหัวจะแบนๆนะพี่นะดูให้ชัดๆอันนี้ดอกเจาะเหล็กพี่ จะคมนิดหนึ่งนะพี่นะอันนี้ดอกเจาะเหล็กอันนี้ดอกเจาะไม้พี่สังเกตดูพี่จะออกมาอย่างนี้พี่นะดอกเจาะไม้ เจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้จะไม่เหมือนกันนะพี่นะ สว่านตัวนี้สามารถใส่ดอกได้สิบมิลนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานพี่ตัวนี้สุดยอดจริงๆพี่ ชุดบล็อก ตัวนี้ อันนี้ใส่บล็อกนะพี่นะ ใส่อย่างนี้นะพี่นะแล้วก็มาใส่สว่าน เราก็มาใส่สว่านนะพี่นะอย่างนี้ อ่า อันนี้ตัวหนอนนะพี่นะมีที่ใช้ก็ไม่ยากพี่ใส่เข้าไปพี่ พี่ก็ ต้องใส่อย่างนี้นะพี่นะดู มันจะหมุนพี่ปรับซ้ายขวาได้เวลาน็อตอยู่ เกลียวยากๆก็ใส่ตัวนี้นะพี่นะ ส่วนตัวนี้มาอย่างนี้นะพี่นะ ใส่สว่านพี่ พี่ต้องการใส่ ความยาว หรือว่าพี่จะใส่ชุดบล็อกตัวนี้นะพี่นะ ใส่บล็อกนี้อ่าเข้าไป เพื่อต่อให้ยาวพี่นะก็ใส่นี้เข้าไปพี่ สุดยอดพี่ตัวนี้ ในกล่องนี้สามารถใช้งานได้หมดเลยนะพี่นะนี่คือ New bolic ทำมาใหม่เพื่อพิเศษพี่เป็นมอเตอร์นะพี่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ ชาร์จถ่านพี่สังเกตดูพี่นะกดเข้าไปพี่ กดอย่างนี้พี่ นี่ ถ้าแดงถือว่าแบตยังไม่เต็มนะพี่นะถ้าขึ้นสีเขียวแบตเต็มพี่ก็ออกได้เลยครับผมอ่ะเอาอย่างนะพี่นะให้ครบไปเลยครับ เราจะสาธิตการเจาะไม้ด้วยอันนี้อันนี้ไม้ยางพี่ดูไม้ยางมันจะง่ายพี่ดู อันนี้ไม้แดงพี่ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะเจาะเหล็กให้ดูนะพี่นะ อันนี้ดอกเจาะเหล็กนะพี่นะ เนี่ยเราจะสาธิตให้ดูให้หมดเลยพี่ ใส่ให้แน่นก่อนนะพี่นะ อันนี้เหล็กหนาอยู่ที่ประมาณสี่มิลนะพี่นะ อันนี้กล่องพี่ อ่ะเดี๋ยวจะเจาะให้ดูพี่ว่าเจาะง่ายไหม อ่ะดูเลยครับผม อันนี้เหล็กกล่องนะพี่นะอันนี้ อันนี้มาดูเหล็กกล่องพี่ดู ว่าคมจริงเหมือนผมว่าเราให้ดู ดอกใหญ่นะพี่นะ มันก็จะเจาะยากนิดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะคว้าน ดูต่อครับ อันนี้ผมจะขันตะปูให้พี่ดูนะพี่นะ นี่ใส่ไปก่อนพี่นะ แบตตัวนี้ทนมากพี่ ดูเลยครับ เริ่มต้นพี่ดู สุดยอดไหมพี่ ดอกนี้ไม่คม โอ้ย นี่เป็นสุดยอดของ New bolic ห้าสิบเก้า โวลต์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเจาะปูนให้ดูนะพี่นะ อ่ะ ดูครับพี่ ความแรงของมันพี่ดู สุดยอดมากพี่ตัวนี้ New bolic มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ ห้าสิบเก้า โวลต์ของแท้ครับพี่ ราคาก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ สามารถปรับช้าเร็วได้นะพี่นะตัวนี้ เป็นรุ่นมอเตอร์นะพี่นะ โอเคครับ สวัสดีครับ